มาเล่นเซิร์ฟเวอร์ใหม่ ทำอะไรบ้าง คลิปนี้มาดูกัน จะเติมเกมคิดถึง CookieLand Shop ร้านรับบริการเติมเกม One Punch Man และเกมมือถืออื่นๆอีกมากมาย ราคาถูก สะดวกรวดเร็ว ปลอดภัย จดทะเบียนบริษัทถูกต้องตามกฎหมาย เติมสนุกไม่สะดุดต้อง CookieLand Shop ใครที่คิดจะเติมเกมอย่าลืมมาเติมกับเรานะครับผมลิงก์เพจอยู่ใต้คลิปนะครับ เอานะผมก็ขอกล่าวสวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านกันด้วยนะครับผมวันนี้อยู่กับผม KARUMA นะครับแล้ววันนี้เรามาอยู่กันในเกม One Punch Man The Strongest อยู่ในเซิร์ฟเวอร์ใหม่นะครับผมเป็นเซิร์ฟเวอร์ที่ หกร้อยหกสิบเก้า นะครับผมโอเคนะก็สำหรับวันนี้นะครับผมเรามาเล่นในเซิร์ฟเวอร์ใหม่เซิร์ฟเวอร์นี้เพราะว่าเรามาเตรียมตัวไป หกเจ็ดศูนย์ นะครับผมอ่าบอกก่อนว่าไป หกเจ็ดศูนย์ นี่คือไปกับพี่กิกกี้นะ จะเป็นวันเสาร์นี้นะครับผมแต่ว่า หกสี่หก ยังไม่ได้บิดนะครับผมที่จะไปเล่นนะนะก็คือไปเล่นสายฟรีขำๆแล้วก็เติมนิดหน่อยก็ได้อาจจะเติมนิดหน่อยแต่ว่าไปเล่นขำๆด้วยกันเองนะอ่าเพราะว่า หกสี่หก มันไม่ค่อยได้มีอะไรทำนะเราก็จะไปเล่นเซิร์ฟเวอร์ใหม่ แก้เบื่อแก้เหงากันไปนะครับผมใครที่อยากจะเล่นก็ตามมาเล่นกันได้นะครับผมหกเจ็ดศูนย์นะอ่าแต่ว่าในเซิร์ฟเวอร์นี้เราก็จะพามานี่เลย สุ่มตั๋วที่เรามีกันนะครับผมก็สามสิบหกใบนะครับผมกับอีกสามใบตรงนี้นะแล้วก็ตั๋วเหลืองอีกสี่สิบใบรวมกันเป็นประมาณเจ็ดสิบแปดสิบกว่าใบได้อะ ก็จะมาสุ่มในคลิปนี้ให้ดูกันเลยนะครับผมอ่าไปเพราะตอนนี้เรายังไม่ได้สุ่มเลยเราสุ่มไปแค่สิบใบแรกเราได้ด้วงมาแล้วนะ ที่มันการันตีโจซีแล้วก็ จี โฟร์ ใช่ไหมแล้วก็ด้วงอ่าเราได้ด้วงมา ก็คลิปนี้ครับผมไปไปสุ่มหาตัวละครกันนะอ่า อันดับพลังก็นี่เลยสองร้อยเจ็ดสิบหกนะครับผมเป็นสายฟรีไม่ได้เติมเลยนะ top เซิร์ฟก็ งั้นๆนะสำหรับ top เซิร์ฟนี้ก็เนี่ยสี่หมื่นไม่ค่อยมีใครเติมนะอ่ะ อาจจะมีขับเคลื่อนแล้วแต่ว่าเป็นนั่นแหละสุ่มตัวดำห้าสิบ อันนี้ก็ไม่ค่อยมีใครตึงมากนะครับผมก็เติมกันแค่ส่วนมากก็เติมแค่ฟุ ปุกิกับแพ็คข้ามธนานะอาจจะอาจจะเติมกันประมาณนี้นะ ไม่ค่อยมีใครเติมโหดมากนะครับผมอ่ะประมาณนี้ เราไปสุ่มตัวแดงหากันของกันเลยดีกว่านะครับผมตรงนี้นะ ก็ ตัวที่เราอยากได้นะครับผมผมอยากได้ อันนี้ตัวอะไรตัวเหลือง ตัวแดงดิ เอ่มกาโร่หรือโกเคสึมาก็ได้นะหรือว่าจะเป็นฟินิกแมนก็ได้นะ อ่ะทาสึมากิก็ได้ปูบอมก็ได้แต่ไม่ค่อยออกนะตัวพวกนี้ส่วนมากจะออกเป็นพวกนี้แถบแถบบนเนี่ยตั้งแต่หมาฟ้าบ้านแมนขึ้นมานะ ก็ไปตัวเหลืองดีกว่านะครับผมสี่สิบหกใบนะกดไป ก็ตรงนี้นะครับผมเป็นตัวละครที่เรายังไม่ได้สุ่มนะครับผมมันก็จะขึ้น new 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 มาให้เรานะ คือเราเพิ่งมาเล่นเซิร์ฟเวอร์นี้นะครับผมแล้วก็ ดองตั๋วไว้ทำคลิปอย่างเดียวเลยนะอ่า เราก็จะพาไปดูนะครับผมว่าวันแรกทำอะไรบ้างนะครับผมสำหรับเซิร์ฟเวอร์หกร้อยหกสิบเก้านะครับเซิร์ฟเวอร์ใหม่นะว่าทำแรกทำอะไรบ้างแล้วก็ได้บิดคิงมา ถือว่าดวงดีนะครับผมได้บิดคิงมาเพราะว่า มันชอบไปการันตีไอ้ตรงตั๋วแดงอะผมไม่รู้มันการันตีหรือเปล่านะแต่มันชอบได้นะตัวนี้แล้วก็ กอริลลาไซบอกอะนี่ไงมันมาจริง ผมบอกแล้วไอ้สองตัวนี้ไม่ชอบการันตีนะเรามาเปิดทิ้งตัวเหลืองก่อนก็ได้นะ พอเราได้สองตัวนี้ออกเสร็จปุ๊บเราค่อยไปสุ่มตัวแดง เพื่อลุ้นตัวอื่นๆอ่ะเพราะว่าเวลาเราสุ่มสามสิบทีแรกยี่สิบทีแรกมันจะออกไอ้สองตัวนี้แหละ ไปครับผมไปต่อที่ตัวแดงนะครับผมเป้าหมายของเราก็คือ ตัวจำกัดนะตัวอะไรก็ได้กิโลกิโลมาก็ดี ก็ขอต่อยนะครับผมสำหรับตัวแดงนะผมสามครั้งนะ อ่ะซาตามะ ขอต่อยไปที่ตรงคำว่าพันนะ อันนี้คำว่าแมน แมนแล้วไงต่อ พันไปแล้วกดต่อยไป สีทองมาไหม สีทองมาว่าแล้วไงมันต้องต่อยแบบนี้มันต้องต่อยแล้วสีม่วงมาก่อนนะอ่าสีทองมาก่อน น้องเล็กของฉันได้รับการดูแล แทงชอบมาเตอร์ปะ คือ ตัวเกลือ แบบนี้คือเกลืออยู่นะครับผมได้ทางท็อปมาสเตอร์ คือมันก็ก็เกลือแหละอ่ะจริงๆก็เกลือก็เกลือมาก ก็เกลือเกินไป เออเราลืมบอกเราจะซื้อตัวแดงเพิ่มด้วยนะครับผมสำหรับเซิร์ฟเวอร์นี้นะ ก็จะซื้อเพิ่มอีก สี่เอ้ยอีกห้าใบนะสุ่มเป็นสามสิบครั้งเป็นสี่สิบครั้งนะ คราวนี้กดข้ามไปเลยไม่น่าออกติดกันนะครับผมสำหรับตัวทองนะ อ่ะนั่นไงสีม่วงออกก่อนที่จะมีผู้บาดเจ็บมากขึ้นต้องกำจัดภัยพิบัติให้สิ้น ตัวอะไรวะเนี่ย อ๋อ ไอ้นี่ อะตอมิกอะตอมิกอะตอมิกร่างแก่ ไปครับผม roll ที่สามสิบใบเข้าไปแล้วนะครับผมตรงนี้หน้าไซตามะบินขึ้นมาแล้วกด กดง้างต่อไปที่พันไปที่พันไปที่พัน ไปที่ One Punch Man One Punch Man ต่อยมาเป็นแสงสีอะไรแสงสีม่วงกดข้ามไปเลย กดข้ามเลย พอเรากำลังเสริมหรือเปล่าแม็กสายฟ้านะ โอเคยังดีแดงได้กรอบรูปมานะ อืมก็เกลือไปตามระบบเราจะไปซื้อเพิ่ม เริ่มการสำรวจเถอะ เอาดีๆ อ๋อสติงมาแต่ผมได้ยินว่าคิดว่าโกลเด้นบอล ไปซื้อเพิ่มนะครับผมตรงนี้นะเราไม่พอใจอ่ะ โอ้แต่เราก็เกือบได้แล้วนี่ ขาดอีกแค่สองใบเอง แต่เราซื้อนี่เราได้ห้าเลยนะ ไป บอกก่อนนะครับผมว่ามันต้องซื้อนะคืออย่างไงมันก็ต้องซื้อนะครับผมตัวแดงนะ เพื่อเราจะสุ่มเอาบอมนะครับผมเพราะว่าเราจะเอาบอมให้ได้นะ ไปสุ่มอีกสิบครั้งนะครับผมแล้วก็รับฟรีอีกสองเป็น ทั้งหมดวันนี้คือเราสุ่มไปห้าสิบโลเลยนะ อ่ะ สุ่มห้าสิบโลเลยนะวันนี้นะสีม่วงมาอีกแล้วพวกที่อยากจะมีรูโวโอ้โห หน่อไม้ ฮีโร่หน่อไม้นะฮีโร่หน่อไม้สติงเกอร์ สีม่วงมาอีกเราเคลื่อนไหวก่อนนะเปรียบสวยบอลทอง อย่างไรยังได้สีอยู่ แต่ก็ไม่ได้เล่นหรอกนะตัว เอส อาร์ ไปครับผมสุ่มครบห้าสิบครั้งไปรับต่อ คือคลิปนี้คลิปเดียวเราสุ่มไปห้าสิบใบ ถือว่าเยอะอยู่นะครับผม ไปครับผมที่สุดท้าย ขอไปเกลือตัวเหลืองก่อนแล้วกัน กดข้ามไป ตัวเหลืองมันเกลือแน่นอนอยู่แล้วนะฉันขำไม่ออกหรอกนะ ฉันนะขำไม่ออกของจริงไอ้น้อง ก็เกลือไปนะผมตรงนี้นะ ไว้รถขับผ่าน ช่างมานะผมตรงนี้นะอ่ะก็เกลือ สิบใบท้ายของจริง แล้วก็จะไปต่อที่ตัวม่วงละ ตัวจำกัด ออกให้หน่อยเถอะ นิ้วพิฆาต ดวงทั้งหมดอยู่ที่นิ้วชี้ เราจะกดต่อไปนะครับผม กดง้างแล้วก็กดไปเลย กดง้างแล้วกดต่อยไปเลย โอ้โห ห้าสิบใบหนึ่งทอง เกลือโพรด จริงๆเราไปต่อได้อีกยี่สิบนะครับผม แต่ว่า เอ้ย เราต่อได้อีกสิบใบนะ แต่เดี๋ยวเพชรเราจะหมดอะดิ พอก่อนแล้วกันนะ สำหรับตัวแดงนะ ก็ได้ครับมาแทงครับมาสเตอร์มาหนึ่งตัวนะ เราไปต่อตัวม่วงดีกว่า เกลือๆแบบเนี้ยต้องต่อตัวม่วงแล้วล่ะ เซิร์ฟนี้ก็ไม่น่าลงแล้วนะ เพราะว่าเราเกลือมากๆแล้วนะ ถ้าเราลงต่อคือนั่นแหละ เกลือนะ ลงต่อคือไม่ไหวว่ะ หกเจ็ดศูนย์ขอไม่แบบนี้ได้ไหม หกเจ็ดศูนย์ขอดีๆอ่ะ ขอแบบหลายๆทองอ่ะ สีม่วงออกมา แกคิดว่าฉันไม่สังเกตหรือไง โอ้โห อีไออัง แค่มาคำแรกก็รู้นะครับผมตัวอะไรนะ เพราะเล่นมานานนะอ่ะ ไปครับผม เราสุ่มตัวแดง ตัวม่วง ตัวเหลืองกันหมดเรียบร้อยแล้วนะ ตรงนี้นะ ก็เกลือไปนะผม ตรงนี้ก็รับมาอ่ะ นี่ วันแรกที่เราควรทำ ดันแรง พี พี ครับ ดัน arena ตรงนี้ ควรทำเลยนะ ดัน arena ดันไปให้สูงที่สุดนะครับผม พยายามแบบตัวเนี้ย มีอ่ะ กดดันไปเลย ให้ถึงหนึ่งร้อยนะครับผม เพราะว่าอีกหนึ่งวันมันจะปลดล็อก silver เราต้องรีบไป silver แล้วเราก็หยิบเอาเพชร ยิ่งตีทะลุด่านยิ่งได้เพชรนะเนี่ยเดี๋ยวผมพาไปตีดูนะ เรามีหมื่นสองใช่ไหม เราต้องหาคู่ต่อสู้อ่อนๆนี่ หก หก แปด ไอ้แปดพันตีเลย ชนะชัวร์ เป็นบอทนะ แล้วก็ข้ามไปเห็นไหม เราก็ชนะมา ตู้มทุกการชนะเราได้เพชรนะครับผมนี่ ท้าสู้ฟรีนะ แต่ว่าได้เพชรนะชนะ เป็นไง นี่ยิ่งตีด่านสูงมันยิ่งได้เพชรนะครับผม เพราะเราก็จะเอาเพชรไปสุ่มตัวแดงเพิ่มนะ อันนี้อีกห้าสิบ สู้ต่อนะครับผม สู้ต่อนะ เอาเพชรเรื่อยๆ หกเจ็ดศูนย์ ใครที่สนใจจะไปลงนะครับผมก็มาลงกันได้นะครับผม แล้วก็ทักแชทมาผมก่อนได้เลยนะครับผม ก่อนที่พี่กี้จะไปลง แล้วก็จะมีคนมาตามเยอะเล่นเยอะนะ เพราะว่าคนที่สร้างกิวจะเป็นผมนะครับผม คนที่สร้างกิวในหกเจ็ดศูนย์นะ เป็นผมเองนะ ก็จะสร้างกิวแล้วถ้ากิวเต็มก็ อาจจะรอนานนะครับผมช่วงแรก เพราะว่าคนบิดก็ ก็มีแหละ แต่ก็น้อยอยู่นะครับผม ช่วงแรกๆ น่าจะขยันเล่นเล่นกันอยู่ โอเคนะครับผม ต่อไปก็เป็นภารกิจไซตามะนะครับผม ไซตามะก็ พยายามนะครับ รีหาสองชั่วโมงไปก่อน ช่วงแรกนะ เพราะว่า เราจะต้องไปปลดล็อกภารกิจอันนี้ ภารกิจอันนี้ ภารกิจขั้นสูง เราจะปลดล็อกหกชั่วโมงได้นะ อันนี้ก็ภาษารูปไป อันนี้น่าจะยังไม่ได้นะครับผม ช่วงแรกๆนะ เราน่าจะยังไม่ได้นะ โอเค กดมา ขาดอีกเท่าไหร่ ขาดอีกสามสิบ อีกสามสิบไม่ได้ เพราะนี่สองชั่วโมงมันได้แค่นี้เองนะ ต้องดูโฆษณา เราไม่ดูนะ โอเค quest ทำให้หมด อันนี้อะไร อุปกรณ์ตี ตีบวกอ่ะ ตีบวกไป ตีไปเลยเดี๋ยวเราก็ต้องย่อยอยู่ดีนะเห็นไหมเอา quest เวลผมก็จบที่ยี่สิบสี่นะครับผมวันนี้นะอาจจะจบประมาณยี่สิบห้า ยี่สิบหกได้อยู่ อาจจะยี่สิบห้ากว่าๆได้เพราะว่าเรามีโฆษณารอบดึก ผิดเรามีอันนี้อีกสองอันแล้วก็มีโฆษณาเจ็ดรอบแล้วก็มีอันนี้ซื้อได้เพิ่มได้อีกเยอะ อ่ะอาจจะจบยี่สิบหกได้นะครับผมสำหรับสายฟรีในเซิร์ฟเวอร์หกร้อยเก้าสิบเก้านะครับผมเอ้ยหกหกเก้านะ เพราะว่าเราไม่ได้เอา ตัวแดงไอ้ตัวไอ้เพชรอะไปลงกับไอ้นี่เยอะ ตัวม่วงตัวแดงเนี่ยเราเอาเพชรไปลงพลังงานดีกว่านะสำหรับเซิร์ฟเวอร์ใหม่นะครับผมแต่ว่าถ้าเล่นสายฟรีผมบอกเลยว่าต้องเอาเพชรไปลงพลังเอ้ยเอาเพชรไปลงตั๋วดีกว่า เพราะคุณจะได้ bomb นะแต่ถ้าคุณไม่ลงอ่ะบอกเลยยังไงคุณก็ไม่มีสิทธิ์ได้ bomb ถ้าคุณไม่ทัน bomb คุณก็จะเป็นไก่แจ้ใน พี วี พี นะผมบอกเลย เอาจริงๆมันไก่แจ้จริงๆนะถ้าเราไม่ได้ bomb ตรงเนี้ย ผมคาดอีกเท่าไหร่เนี่ยร้อยหกสิบ ในเซิร์ฟเวอร์หกร้อยเจ็ดสิบศูนย์เอ้ยหกร้อยเจ็ดสิบเออหกร้อยเจ็ดสิบศูนย์อะไรล่ะหกร้อยเจ็ดสิบนะครับผมจะเติมแพ็คนี้ หนึ่งแพ็ค สามสิบห้าบาทเอาสิบใบตรงนี้นะแล้วก็ตั๋วสร้างกิลด้วยแล้วก็นี่อีกสามใบแล้วก็เพชรเรื่อยๆแล้วเราก็จะเติมอีกอย่างหนึ่งก็คือเติมอันนี้นะโบนัส แล้วก็จะเติมอันนี้แพ็คสมาคมแค่สองแพ็คนี้เท่านั้นละไอ้สามแพ็คแล้วก็คัมภีร์ คัมภีร์ตอนนี้ยังไม่มานะครับผมต้องเวลสามสิบก่อนนะคัมภีร์ถึงจะเปิดนะ ก็ แพ็คที่เราเติมก่อนวันแรกก็ประมาณนี้เติมแพ็คเมื่อกี้กับแพ็คข้ามโฆษณาตรงนี้นะ ตัวม่วงมาอีกห้าใบแล้วก็ตัวแดงอีกห้าใบนะครับผมแล้วก็อันนี้มา ทุกวันรับร้อยหกสิบเมตรแล้วก็ไม่ต้องดูโฆษณานะครับผมสิทธิพิเศษนะ เห็นไหม แล้วก็จำนวนท้าดวลนะพวกนี้มันก็จะเพิ่มขึ้นด้วยนะแพ็คนี้เป็นแพ็คที่ โคตรจะคุ้มผมบอกเลย ประโยชน์มันดีมากๆแล้วก็อันนี้ได้ลุ้นอีกหนึ่งวันละหนึ่งใบ คุ้มนะครับผมตรงนี้นะ คือคุ้มมากได้ตาทุกวันโอเคเนี่ยเห็นไหมได้เพชรทุกวันตาทุกวันแล้วก็เปิดล็อกอันนี้ได้นี้เลยนะก็ภารกิจนินจานะครับผมตรงนี้ก็แจกตัวแดงเยอะมากมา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 ทำกันด้วยนะตัวแดง ตรงนี้ก็เป็นชิ้นส่วนสำคัญนะครับผมที่ทำให้เราได้บอมนะเห็นไหม ห้าร้อยแปดสิบแปดได้นี่หนึ่งใบก็สามใบถือว่าคุ้มนะเพราะว่าสามใบมันตกหกร้อยหกสิบประหยัดไปเยอะแล้วได้ตัวเหลืองไปลุ้นแบบอันนี้ตัดโชคไปอีกโอเคนะถือว่าดีนะ ตอนตอนนี้ก็เซิร์ฟเวอร์ใหม่พลังงาน ซื้อไปเลย ตัวดำหมดไม่ต้องซื้อก็ได้นะตัวดำดูว่าใครจะซื้อก็ซื้อได้นะแต่ผมไม่ซื้อนะ ผมซื้อพลังงานแล้วก็ตัวแดงพอ เพราะเราจะรีบเอาบอมนะ ก็พลังงานคนลงกับอะไร อย่างแรก เราควรปั้น G-Not เอาไว้ในทีมก่อนแต่ว่าใส่ร่างนี้ไปก่อนนะครับผมถ้าเราไม่มีคอนะ G-Not เอาไว้ พี วี พี แบกได้นะ หนึ่งเลยคือ G-Not หายังไง ไปที่กิจกรรมนะครับผมแล้วก็เลื่อนไปที่ ช่วยผ่านด่านนะครับผมถ้าเราผ่านด่านที่ห้านะ มันจะปลดล็อก G-Not ฟรีนะครับผมเห็นไหมเมื่อผ่าน quest หลักบทที่ห้านะก็คือ อันนี้ต้องผ่านบทที่ห้า โดยที่เราไม่ต้องได้สามดาวทุกด่านก็ได้ขอแค่เรามาตีให้ครบ ผ่านด่านบอสจบ พอจบปุ๊บ มันจะแจก G-Not มาให้เราเลยนะนี่ พอแจก G-Not ปุ๊บเราก็มาปั้น G-Not ได้นะผมเป็นตัวแบกของจริงนะ ให้ผมจะลอง G-Not ไปยิงให้ดูนะ โดยที่เราแบบไม่ต้อง ใส่ใต้ดินนี่แหละเอาออก เจนอสตัวเดียวพอ เขาปั้นเจนอสปะเขาปั้นเจนอสเราจะไม่สู้นะ อันนี้ปั้นเจนอสปะอือไม่ต้องก็ได้ปั้นก็ได้มา ของงั้นกับคนปั้นเจนอสหน่อยสิ มาครับผมเข้าสู่เทอมาเจนอสเราออกไปก่อนนะครับผมระเบิดปืนจากกลจากเจนอสเรายิงไปเท่าไหร่ นี่นี่ต้นเกมนะสามหมื่น สามหมื่นนี่แรงนะครับผมต้นเกมนะแล้วเหลือเจนอสเขาตัวเดียว แล้วทีมเราก็ตีไปนะครับผมแล้วเจนอสเขาไล่ ulti มาต่อเอ้ยไม่ได้ไล่ ulti ดิ ulti มานะครับผมระเบิดปืนจากกลมาจากเจนอสเขา ตุ้มหมื่นแปดนะครับผมแล้วเจนอสผมก็ด้วงผมยังยืนต่อได้นะ ก็ระเบิดปืนจากกลจากเจนอสขออีกดอกหนึ่งหน่อยซีตัวเดียวได้เมไปที่แปดพันแปดแล้วเจนอสเขาตายไปนะครับผมตรงนี้นะ ก็ นี่แหละครับผมมันตัวเดียวมันแบกทีมได้นะสำหรับเจนอสนะเอามาผ่านด่านก็โหด พี วี พี ก็โหดผ่านด่านก็โหดตีบอสก็โหดโอ้โห ตัวละครที่ควรปั้นนะครับผมเจนอสเนี่ยอุปกรณ์ที่ควรใส่ก็ เอช พี อย่างเดียวนะห้ามใส่โจมตีนะ เพราะว่าตัวเจนอสมันยิง skill มันอะเห็นไหม ulti ของมันอะจะยิง damage ตามเลือดของเรานะยิ่งเลือดเยอะก็คือยิ่ง damage แรงนะครับผมตรงนี้นะ คือ สามวันแรกใครอยากดูของทองเพื่อทำให้เจนอสโหดก็ทำได้ ใครดูพลังงานเอาเวลก็ทำได้ ผมแนะนำว่าสองอย่างนี้เท่านั้นนะคือพลังงานกับของทอง อย่างอื่นไม่แนะนำเพชรไม่แนะนำครับช่วงแรก แนะนำว่า พลังงานเท่านั้น สำคัญอันดับหนึ่งอันดับสองคือของทองเลือกเอานะครับผมว่าคุณจะไปสายไหน ถ้าพลังงานคือคุณเล่นแบบเวลไวเคลียร์ด่านไว ของทองเวลช้าแต่ ตบได้ เวลช้าแต่ พี พี โหดอ่ะประมาณนั้นนะครับผมสำหรับสองสายนี้นะ ก็ต่อไป ก็ต่อไปนะผมจะเป็นทางด้านฮีไอ้นี่นะฮีโร่เอ็กพิศานะตรงนี้นะคือพยายามมาเคลียร์ด่านให้สูงที่สุดเท่าที่ทำได้นะตรงนี้ แทงช็อปผมได้มาก็มาแทนนี่เลยแล้วกันอ่ะ แทนไปมั่วๆนะผมตรงนี้นะคืออย่างไรเราก็ผ่านอยู่แล้วไง กดข้ามไป เห็นไหมผ่านชัวร์ๆนะ พยายามเล่นด่านให้สูงที่สุดเท่าที่จะทำได้เท่าที่แบบ เออเราได้แค่ไหนก็เอาให้สุดอ่ะ ด่านที่หกจะได้ของมาอีกเพชรอีกสามร้อยเม็ด เห็นไหมครับหนึ่งด่านเวลาผ่านมาได้ของเยอะนะอ่ะอันนี้หนึ่งด่านผ่านมันจะอาจจะได้ง่อยไม่ได้ของอ่ะ ไปสู่ด่านนี้ จะผ่านไหมนะปีศาจผมวิ่งอ่อนๆอยู่ด้วยโอเคยังผ่านอยู่นะ ลาลาดินแบกจัด ทุกครั้งการผ่านหนึ่งด่านเราจะได้นี่นะครับตัวเหลืองหนึ่งใบนะครับผมแล้วก็นี่สามพันนะกดด่านต่อไปนะครับผมแล้วก็มันจะมี limit ของมันนะครับผมว่าผ่านด่านเท่านี้จะได้นี้นะเห็นไหม ด่านแปดได้นี่สามร้อยคือผมสามารถภาษารูปที่ผมติดอยู่เมื่อกี้ติดสำเร็จเลยนะ อันนี้เพชรสามสามร้อยนะผมนะตัวอารีนาตัวอารีนาไปตีก็ตีประมาณได้เพชรอีกประมาณร้อยห้าสิบถึงสองร้อยนะประมาณนั้นนะ เป็นไงครับผมฮีโร่ปีศาจ ถือว่าเป็น map ที่ควรเล่นมากๆนะครับผมฮีโร่ปีศาจ map นี้นะนะผมเราไปดู top เซิร์ฟด้วยกันนะครับผมว่าเขาเติมอะไรกันไปแล้วบ้างนะ ผมว่าน่าจะเติมน้อยอยู่นะ top เซิร์ฟเนี่ยเพราะค่าพลังแบบน้อยๆนะสีฟ้าห้าตัวได้โกเกสึมาจากตัวแดงด้วยได้โจซีด้วย ได้นี้จากเติม ก็ที่หนึ่งไป ที่สองนะ ตอนนี้ในเซิร์ฟเวอร์นะครับผมยังไม่มีใครอัศวินจักรกล ยู อาร์ ยังไม่มีใครมีนะ ก็เล่นสายชิวกันไปได้นะครับผมเซิร์ฟเวอร์นี้นะ ผมก็อยู่ไปที่พลัง เก้าสิบสาม นะครับ ชื่อว่าเทพไม่รวมกลุ่มนะ อ่า ประมาณนี้นะครับผมสำหรับเซิร์ฟเวอร์นี้นะ แล้วก็ นี่อัศวินจักรกลเข้ามาแล้วไง ใครที่สนใจเป็นสุลต่าน เซิร์ฟเวอร์นี้ทันเซิร์ฟเวอร์เดียวนะครับผม เซิร์ฟเวอร์ต่อจากนี้จะไม่ทันขับเคลื่อนแล้วนะ คือหกหกเก้านะครับผม วันนี้วันแรกมาเล่นกันได้ เพราะว่าผมจะตัดคลิปวันนี้วันแรกนะ ก็มาเล่นกันได้นะผมสำหรับเซิร์ฟเวอร์หกหกเก้านะ อ่า นั่นไง อัศวินจักรกลถ้ามีสุลต่านมาก็ดีไปนะ ก็คือแชมป์ยาวอะ ไม่น่ามีใครแข่งด้วยนะ เพราะว่าเซิร์ฟนี้เวอร์นี้ก็คือไม่มีสุลต่านเลยนะ คือเซิร์ฟเวอร์มันเปิดบ่อยเกินนะครับผม สุลต่านก็เลยแบบกระจายกันไปมากนะ เซิร์ฟเวอร์หลังๆเนี่ยก็คือแบบคนแข่งไม่ค่อยมีนะ นอกจากแบบจะนัดกันไปลงจริงๆนะ ประมาณนี้นะครับผมสำหรับอันดับพลังนะ ก็เป็นไงบ้างนะครับผมสำหรับเซิร์ฟเวอร์หกร้อยหกสิบเก้านะครับผมใครเล่นอยู่ก็อย่าลืมคอมเมนต์บอกกันด้วยนะ แล้วก็ของมันก็แจกเยอะนะเนี่ย ตัวม่วงตัวแดงตัวแดงเห็นไหมแจกเยอะแจกสี่สิบใบอะทั้งหมดห้าสิบใบอะห้าสิบใบตัวละครอีก skin อีกโอ้โหแจกเยอะนะ ก็ใครที่สนใจจะมาเล่น หรือว่าเล่นอยู่หกหกเก้าคอมเมนต์บอกกันได้นะครับ หรือว่าใครที่สนใจจะไปตามไปที่หกเจ็ดศูนย์กับผมแล้วก็พี่กิกกี้ก็ตามไปได้เหมือนกันนะครับผมตรงนี้นะ ก็ประมาณนี้นะครับผมสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับผมเอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ